วันนี้เราจะมาเคลียร์ชัด อย่ามาลองดีสามราศีนี้นะครับ ใครที่คิดร้ายครับ เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยครับ คุณจะกลับไปแบบไม่ทันตั้งตัวครับ จะเป็นใครจะเป็นคุณหรือเปล่านะครับ มารับชมรับฟังคำทำนายคลิปนี้กันได้เลยครับสำหรับชาวราศีเมษครับ ใครที่คิดว่าเข้าไปยุ่งหรือเข้าไปวุ่นวายด้วยนะครับ อย่าคิดว่าเขาเงียบแล้วเขาจะยอมนะครับ เป็นราศีที่ต้องบอกเลยครับ จริงๆเป็นคนที่ไม่ใช่เรื่องมากนะครับ แต่ว่าถ้ามาปลุกชนวนแล้วนะต้องบอกเลยว่าของขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่าคุณจะได้เห็นพลังจากดาวอังคารที่เป็นดาวแห่งการต่อสู้ บุกลุยเต็มที่นะครับ กัดไม่ปล่อยสู้ไม่ถอยครับสำหรับชาวราศีเมษในขณะที่ชาวราศีพิจิกเป็นราศีที่น้ำนิ่งแต่พิษแรงมากๆครับ คุณเป็นราศีที่อยู่เฉยๆนะครับ อยู่เงียบๆมาเป็นปีนะ แต่พอใครที่มาจุดไฟให้ นะครับ ต้องบอกเลยครับว่าเขานี่ครับพร้อมที่จะเป็นลูกระเบิดเกิดขึ้นโดยทันทีนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ ดวงเป็นมหาจักรด้วย ถ้าใครจะคิดร้ายหรือจะเป็นคู่แข่งของคนราศีพิจิกต้องคิดให้ดีๆนะครับ เพราะช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าของเขาแรงของเขาแน่นนะครับ จะทำให้คุณเนี่ยต้องแพ้ภัยไปได้แบบง่ายๆเลยครับสำหรับชาวราศีมังกรครับเป็นราศีธาตุดินครับ อย่าคิดว่าเขาช้าแล้วเขาจะยอมนะครับ เห็นราศีมังกรเนี่ยครับดูนิ่งสุขุมเหมือนไม่มีอะไร แต่ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นราศีที่เสือซ่อนเล็บตัวจริงครับ โดยเฉพาะคู่นี้ดาวเสาร์โคจรเดินถอยหลังชนกับดาวราหูเป็นคู่มิตรใหญ่ แน่นอนครับส่งผลให้ดวงดาวมีพลังครับ พร้อมที่จะชนนะครับบอกเลยว่าเขาจะเอาคืนแบบสงบแต่รุนแรงแน่นอน ใครที่เห็นคลิปนี้อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดบันทึกคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ใครที่อยู่สามราศีนี้นะครับรับผลคำทำนายถ้าใช่นะครับ คอมเมนต์ใต้โพสต์มาบอกผมด้วยนะครับ วันนี้ครับต้องขอลาไปก่อนครับ